Hello ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
เราอยู่กันที่ Siam Heritage Hotel
ตอนนี้เราจองห้องพักกันมาแบบเป็น superior ซึ่งมันถูกมาก
ถูกมากทุกคน
ตกคืนละ นี่คือเราจองผ่าน Agoda ตกคืนละเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ใช่ แล้วก็คือห้องใหญ่มากดูดิ เตียงใหญ่มาก สบายมาก นี่คือเก้าคนสามารถนอนเตียงนี้ได้อ่ะ เก๋มาก เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆห้องกันนะ
For old time's sake. As time goes by.
ค่ะทุกคนหลังจากที่ได้ดูบรรยากาศในห้องไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาไปดูตรงส่วนกลางของโรงแรมกันนะคะ ที่อยู่ชั้นเก้าค่ะ
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่ชั้น เก้า ของโรงแรมแล้วเนาะ ในชั้น เก้า เนี่ยก็จะมี facility ต่างๆนะคะ ก็จะมีอาสระว่ายน้ำ มี Heritage Spa แล้วก็มีฟิตเนสเนาะ
ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงแล้วก็ปิดสี่ทุ่มเลยค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูสระว่ายน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ อืม ทุกคนคะแบบการตกแต่งเขาก็จะแบบเน้นเป็นไม้แบบเหมือนเหมือนอยู่บ้านเลยเนาะ
จริง
ใช่แบบนี่นะคะนี่
ทุกคนแล้วก็ทุกๆชั้นของโรงแรมตรงหน้าลิฟต์อะมันก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์เพื่อที่จะแบบล้างมือก่อนเข้าลิฟต์ด้วยนะคะ